โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนเลยนะครับมาหลังจากที่เราปิดเว้นไปที่แล้วนะครับผมก็ทำการเลือกเลยนะครับว่าเอาจี้อะไรนะ ก็เลือกอยู่นานอยู่ครับเพราะว่าผมอยากได้หลายอย่างเลยนะแต่ด้วยความที่อีเวนต์มันทำยากนะครับเลยปิดแค่จี้เดียวนะเพราะผมอยาก save เพชรไปทำตัวละครโหดๆนะครับเพราะตอนนี้ตัวไม่มีเล่นแล้วนะโอเคเราก็ปิดมาเป็น ดาร์คการ์ดเชิญ drop ปาร์ตี้ drop แล้วกันนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีนะที่จริงอ่ะใครมีเวอร์ชันธรรมดาไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่ามันต่างกันแค่ drop 5%เองนะใช้เวอร์ชันธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องมาเปลืองเพชรกับเวนนี้หรอก ส่วนจี้ที่เหลือเนี่ย น่าสนใจค่อนข้างน้อยนะครับที่มาใหม่อ่ะนะไอ้แม่มดหัวใจ ตึกตักเนี่ยที่จริงอ่ะผมชอบอยู่ก็คือ skill มันโล่เพชรเนี่ยโล่เพชรแต่มันดีนะครับแต่ อีก skill หนึ่งอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับผมก็เลย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าใครมีเวอร์ชันธรรมดาไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่ามันต่างกันไม่เยอะนะครับก็ได้ 75 เท่ากันโล่เพชรนะ ไอ้ที่เหลือก็ต่างกันประมาณ 2% มั้งไอ้ Snow Angel นี่ก็เหมือนกันนะครับก็ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะมาวันนี้ เราก็ปิด ไอ้บัตรเชิญมาแล้วนะแต่ถ้าใครยังไม่มีบัตรเชิญนะผมแนะนำทำอันนี้ก่อนครับอันนี้เป็นบัตรเชิญที่น่าทำที่สุดและในเวนนี้นะครับรองลงมาก็น่าจะ อันนี้มั้งถ้าติดกุหลาบก็โอ้โหหนักเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยอันเนี้ยแนะนำเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับแต่ที่เราไม่ทำเพราะว่าเรามีเกือบครบหมดแล้วนะไม่มีแค่ ก่อลอยฟ้ากักขังนะครับ ก็เลยก่อลอยฟ้าขังเราก็ไม่ค่อยจำเป็นได้ใช้ก็ปิดมาเป็นบัตรเชิญ drop นะเอามาเล่นคู่กับโทพาร์ทซัมเมอร์นะครับที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะก็เป็นเซต หมวกดิชาร์จไทเทเนียมนะครับอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศรองเท้ากักขังยูนิคอร์นแล้วก็ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือดาร์กการ์ดปาร์ตี้ drop นะครับมาดูซิว่า drop 55มันจะออกดีแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวเรามาเล่นกับซัมเมอร์เลยนะที่จริงซัมเมอร์ ผมเล่นหมวกไอ้นี่ หมวกบิสกิตนะเพราะว่าเวลาเจอเดทอ่ะผมจะได้เลือกเป็นการขโมย marble นะครับคราวนี้เนี่ย ก็ขอให้ไม่เจอเดทแล้วกันนะเพราะว่าจะอยากเล่นเซตโจมตีให้ดูนะไม่อยากเล่นเซตป้องกันมาเรามาดูการโจมตีขั้นสุดว่าจะเป็นยังไงทำไมผมถึงเอาหมวก Discharge มา เพราะว่าเผื่อฝ่ายตรงข้ามเอาเนรเทศมานะครับเราจะได้ discharge เนรเทศเขาและเราจะโดดได้สบายเพราะว่า บัตรเชิญปาร์ตี้ drop เนี่ย มันต้องโดดใช่ไหมถ้า เจอเนรเทศมันจะเล่นยากนะครับมาเราก็เล่นมาเดี่ยวๆแล้วกันนะ ไป ในด่านกราฟฟิตี้นะครับเพราะว่าซัมเมอร์มันมีเนรเทศในตัวก็เลยต้องเล่นด่านพวกนี้แหละ ไม่งั้นเนรเทศเราจะเน่านะครับโอ้โหเจอเป็นฮิลด้าจะฆ่าเขาได้ไหมเนี่ย
ว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
คือการที่เราจะฆ่าเขาเราต้องสาบเขาให้เข้าก่อนนะครับไม่งั้นโดนเขาสลายแน่ อันนี้ชิบหายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คอสซัมเมอร์ให้เป็นประโยชน์ ตัวก็ skill น้อยน้อยอีซัมเมอร์เอ้ย อ่ะเชิญเลย เจ
12
เข้าอันนี้มานะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเราเอาบัตรเชิญหุ่นไลกามาเล่นง่ายกว่าอันนี้นะแต่อันนี้ก็ดีอยู่ครับได้ดูดหลายทีดี เขามีเนรเทศนะโอ้ยฮิวด้ามีเนรเทศ1ครั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไปเปลี่ยนเอาหมวกไอ้นั่นมาดีกว่าอะไรนะ มันชื่ออะไรที่ผมใส่เมื่อกี้หมวกบิสกิต ไปหมวกบิสกิตมาใส่ดีกว่าเพราะว่าด่านเนี่ยมันจะมี item อันนึงที่แบบกันเนรเทศได้เผื่อเราจะได้ใช้กว่านะ เอา discharge ออกเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเซตก่อน นะครับเผื่อกดเจอเดทอะไรเงี้ย โหมาใกล้ๆนี่แหละดีเลยนะครับไม่ต้องไปไกลนี่แหละ โหเซตเขา เพิ่งปั้น ID หรือเปล่าเราเอาเป็นอะไรดีเอากันเอฟเฟกต์แล้วกัน4สวยๆเลยจ้า
4ตกพื้นที่พิเศษ
คุมเต่าร้อยแจมแจม สาไปโอ้โหไม่ออกอีก โล่ซัมเมอร์ก็ไม่ออกนะไม่รู้เป็นไร2โล่ไม่ชาร์จนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
สาไป สวยทำลายโล่ไปหนึ่งที
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไปหนึ่งที
ทีมอบรางวัล
โล่ไม่ชาร์จ
ฉันแล้ว
เอาการร้อยแล้วกัน
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
โล่เราไม่ชาร์จอย่างนี้เนี่ยผมจะใช้เทคนิคทอย12เพื่อให้มันชาร์จโล่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป โล่เราชาร์จครั้งเดียวอยู่เอ้าโอ้โหไม่เพิ่มไป60ไม่ชาร์จนะครับเราก็ทอย4เลย
12
โอ้หวังว่าจะให้โล่ชาร์จ2เวรกรรมเลย
พื้นที่พิเศษ
ไปครับ
เลือกเมืองที่ต้องการ
รอบนี้นะหวังว่าจะสาบเข้านะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เราต้องสร้างแลนน้อยๆครับไม่งั้นเราโดนสาบโอ้สาบเข้าด้วย อย่างนี้นี่ดีเลยครับ
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดมา ตัดการให้หน่อยนะจ๊ะ discharge ไป discharge โอ้บวกเหลือ0เลยนะครับ ตัดการให้หน่อย อุ้ยเขาไม่ตัดเขาเนี่ยเราเชิญเขามาเราจะลำบากได้นะเพราะเขาจะสลายเราไม่เชิญแล้วกัน drop และ สาบเขาอีกครั้งหนึ่งสวยอย่างเงี้ยโดนแน่นะครับ เอ้าแล้วไม่ดูดมันละโอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอีซัมเมอร์ไม่ได้เล่นนานนะครับ90ดูดไม่ออก โอ้ ชิบหายได้นะนี่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไปนะครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
เราสร้างเมืองคู่อย่างเงี้ยอันตรายนะโดนเขาซื้อทีเดียววางแผนผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ เอาไงดีวะ ก็ยังจะสร้างต่อ ผมทอย12กูออก10ไงเมื่อกี้เนี่ย อ่ะคราวนี้ อุ้ยโอเคอุ้ย ดีเลยอย่างเงี้ย
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดมาดีไหมนะครับผมว่าไม่ดีหรอก ดีปะวะ ดูดมาเขาก็สลายบ้านเรา
พิเศษ
เฮ้ยโดดผิดที่โดดผิดที่ผมควรจะไปอยู่ฝั่งนู้นดิ โอเค
โปรดเลือกพื้นที่
ไม่ดูดไม่ดูดคราวนี้เรา drop นะครับ drop ไปดูดเขาเลย
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
drop ปุ๊บสาบแล้วใช่ไหม สาบแล้ว ดูดเขาไปข้างหน้าเลยครับ
เปิดพิธีมอบรางวัล
เราต้องสาบเขาก่อนนะเจอฮิลด้านะ
เสี่ยงดวง
ได้การลอยแกไม่ตายแก discharge ไปหมดไปกี่รอบแล้ว discharge เนี่ย
เย้ ตาฉันแล้ว
ใช้โดรนครับคราวนี้เขาสาบเขาซื้อบ้านเราไม่ได้แล้ว เพราะเรามีโดรนนะครับเราก็เล่นเลย
ตาฉันแล้ว
2
Double 2
โดดไปนะครับ สาบโอ้ยสวยแล้วก็เชิญเข้ามาดูดไม่ออกเป็นไรวะ เอาเขาขายเมืองแล้ว skill เขาไม่ออกนะกู้มา
ยอด
แตกนะครับ discharge มันก็ดีอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราไป
ลงทุน
เล่นหมวกไอ้นั่นดีกว่าหมวกบิสกิตนะครับเผื่อเจอเดทอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็มาแล้วนะครับสำหรับเซตหมวกบิสกิตนะที่จริงผมเล่นเซตนี้แหละประจำนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลย โอ้ยดีเลยมาเจอยอมลานนะครับมา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผู้ที่สมศักดิ์ศรีอุ้ยโหเขามีเนเทศนะครับไม่เป็นไรเราก็มีเหมือนกัน ใครเล่นก่อนไม่สำคัญครับ ยอมลาเราไม่ค่อยกลัวเขาเท่าไหร่นะ มันเป็นตัวที่แบบ เหมือนจะตกยุคแล้วนะ <laughs> ยอมลาไม่ค่อยเห็นเล่นเลยแล้วมันก็เล่นยากเลยนะครับทุกวันนี้นะโจมตีเขาค่อนข้างยากเพราะเขาพกอะไรนะ เขามีกันขโมย marble กันแล้วทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นตัวละครนะครับส่วนจี้ยังไม่มา
Double 2
ตอนนี้ยอมลาเขาพยายามเล่นอยู่นะครับหรือว่าผมจะเปลี่ยนแปลนเป็นธนูดีวะ ถ้าใช้ธนูดูจะแบบดีกว่านะแต่ถ้าเจอเอลลินก็เล่นไม่ได้ครับ
9
แย่เลยนะ เราก็เลยเล่นแปลนนี่แหละ อ้าวเขาเล่นงี้เหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็เลือกมาเป็นกันขโมย marble นะครับ เสร็จปุ๊บทอย2อัดหน้าเขาไปเลย
Double
อย่าไฟไปก่อนทีหนึ่งนะครับรอบนี้ไม่โดน
ตาฉันแล้ว
แม่งเอ้ยเอาไงดีวะ สองอีกทีแล้วกัน
Double 2
ยอมเหยียบไปเลยครับไฟไม่ร้อนหรอกสาบเข้าไป นั่นแหละนะครับ เสร็จปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมหาที่อยู่ก่อนนะ ตรงนี้แล้วกัน
โปรดเลือกพื้นที่
ไถไป อ่ะเรียบร้อย
เจ๋งอะ
เขามีเนรเทศ
พื้นที่พิเศษ
เรามีการเนรเทศพอดีเลย
โปรดเลือกพื้นที่
โอ้โหแต่ว่า ปัดเชิญไม่ออก
ตาฉันแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปใหม่นะครับ
ตาฉันแล้ว
ทอย6ให้ได้ สวย
6เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
ต้องสาบเขา โดยการบ้านเราน้อยเกินไปวะ
ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็ ไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
แผนของผมก็คือหวัง drop ออกนะครับ เชิญสาบ สวยกับดักสปริงไม่ใช้
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดตรงนี้ก่อนโหถ้ามีเมืองอีกเมืองหนึ่งนี่ทำลายโล่เขาไปแล้วเนี่ย เชิญมาทีหนึ่ง drop ออกไหม drop ออกแล้วก็โดดเลย โดนเนรเทศไปทีหนึ่งกลับมาใหม่สาบ
ต่อมา
แล้วเราก็วาง ไว้แถวนี้แหละแล้วก็
เลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดเลย ตาย เขากู้มาแล้วแล้วถึง turn เขาแล้วเขาจะสไลด์ไปข้างหน้าทำลายเราไอ้กับดักสปริงเราไปนะครับ แล้วเขาก็เรียกเราทำลายโล่ไปทีหนึ่ง
แลนด์มาร์ค
เราไม่ไปนะครับเขาโดดเหยียบไฟทีหนึ่งการไฟซัมเมอร์ออกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยยอมลาทำอะไรไม่ได้เลยมีเนรเทศครับหนึ่งทีเขาจะกล้าโดดไหม อ้าวเขาโดดเรียบร้อยแล้วเราก็โดนไปดีอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใช้โล่ไปเลยจ้า คราวนี้ผมก็ไม่มีวิธีเล่นนะครับนอกจากจะทอย2อีกทีหนึ่งแต่ว่าเราก็เสี่ยงที่จะ ไอ้นี่จริงๆเลยนะเราก็10แล้วกัน11นั่นน่ะโอ้โหพลาดพลาดพลาดตายแล้ว สาบสวยนะครับ dimension ออกไหมเอ่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกเราจะเอามันออกมาดีไหมเอาออกมาแน่นอนเพราะว่าเขาตายแน่นอน 100% นะครับมา
พื้นที่ ทีมอบรางวัล
หมวกเขาเหลือ1ครั้งนะครับแต่เราเขาโดนเราสาบ เรียบร้อยโดนเด้งไปเหยียบ
ยอด
โหถ้าเขาแบบไม่โดดนะเขาทอย
ฉันคือสุดยอด
2 เล่นไฟเรื่อยๆผมก็มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะ แต่การไฟซัมเมอร์มันออกไงมันของดีนะครับไปกดต่อแบมบีนะชิบหายแล้วจะได้เล่นไหมหนอ
ใครจะได้เล่นก่อน
เราควรได้เล่นก่อนนะครับไม่งั้นยังไงก็ไม่รอด โอเคคราวนี้เราก็ขยายแลนเลยครับ
เลย
เขามีระเบิดเราไม่มีการทาสีซะด้วยว้าวดีจังเลย โอ้โห แบมบิน่ามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ทอย12ได้10ตลอดเลยนะซัมเมอร์นะ
ตาฉันแล้ว
12ถ้าไม่ใช้คู่ขี้ก็คือไม่แม่นเลยนะหมวก
ตาฉันแล้ว
โอ้โห แปนนรกอะไรวะเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราควรจะเอา7นะครับ ออก5โอ้โหแม่นมากสุดยอด โอ้โดนระเบิดทำลายไหมเนี่ย ไม่โดน
เปิดพิธีมอบรางวัล
กับดัก วางไว้ตรงนี้แล้วกัน พยายามทำให้เขาวิกยากที่สุดนะครับถ้าถึงเทิร์นเราได้เขาตายแน่ มา โอ้ยเขาเล่นแถวนี้เลยเหรอระวังนะ เอาไม่ออกทีหนึ่งนะครับ เขาทอยพลาดเขาทอยพลาด ทอยพลาด อย่างนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาได้โดดต่อเขาได้โดดต่อเขาโดดไหน เขาโดดตรงนี้
ตาฉันแล้ว
อย่างนี้เรา12ดูดเขาไม่ได้2แล้วกัน
2
แล้วก็ชาร์จไปหนึ่งทีสวย ดูด เขามีเนเทสปะวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนั้นถูกทำลายไปแล้ว
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดมา
ทีม
เราจะฆ่าเขาเลยนะครับ เขามีเนเทสไหม มี
ตาฉันแล้ว
12 สวย จัดมา
เสี่ยงดวง
drop ออกไหม dimension ออกแต่ drop ไม่ออก
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดมาก่อน
เปิดพิธีมอบรางวัล
ป้องกันแล้วเขายังเหลือหมวกอีกไหมเฮ้ยเขาไม่มีป้องกันแล้วนี่ เอาโดนดิอย่างเงี้ย อ่ะเรียบร้อย จ่ายมาจ้า
เจ๋งอ่ะ
เราก็ combo เลยครับ โอ้โหเท่า discharge มา discharge เนเทสเขาตายแล้วเนี่ย สาบไปเรียบร้อย โอ้โห แล้วโดด ผมขอ play safe แล้วกันนะ โดดมาตรงนี้นะครับ จากนั้น วางกับดักไว้ตรงนี้แหละ
โปรดเลือกพื้นที่
แล้วก็ดูดเข้าไปเลย
พิธีมอบรางวัล
จ่ายมาจ้า เอาแล้วเหลือทอยอีกครั้งหนึ่งด้วย โอ้โห อะไรมันจะพิเศษขนาดนี้ ทอย7ออก9แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผม play safe ดีกว่า 6 ออกเบิ้ลอีก แต่เรามี play safe อีกชั้นหนึ่งก็คือออกคุก ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไง ฉัน play safe หลายขั้นตอนนะครับ มาแล้วเราก็จะขึ้นเครื่องบินแล้วก็ลงมาหาเขาเลยนะครับ
4 พื้นที่พิเศษ
ไปจ้า
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยพื้นที่พิเศษ
โอ้ย ได้ discharge แล้ว แต่เขาน่าจะตายแล้วนะครับ โอ้โห สาบเรียบร้อยแล้วบัตรเชิญออกด้วยนะ แล้วก็ดูดไปเลย
เปิดพิธีมอบรางวัล
เขาไม่ใส่หมวกมาเหรอ มั่นใจมากเลย ไม่น่าแหละถึงทอยเน่านะครับตรงเนี้ย
ยอด
เขาไม่ได้ใส่หมวกมา แล้วเขาป้ายไม่ขายมาทำไม ไอ้แบมมันมีไม่ขายอยู่แล้วนี่
ลงทุน
<laughs> ใช่ไหม แบมมันมีไม่ขายอยู่แล้วนะ ไปต่อเลย อู้ เจอเป็นแบมซากุระ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทำไมวันนี้เจอแต่ตัววีกอะ โอ้โห แล้วใส่ในประเทศกันมาทุกคนเลยปะเนี่ย ขอก่อนแล้วกันนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ขอให้กันวิกเราออกตรงจังหวะแล้วกัน ภาวนาได้แค่นี้แหละ ถ้าเจอตัวเนี้ย โอ้ยเขายอมโดด เปิดสาขาเพิ่ม
Double 12
เฮ้ยทำไมเขาเล่นแบบนี้วะ เขาจะมาจบแบบไหนเนี่ย ผมนึกว่าเขาจะทอย2นะเมื่อกี้เนี่ย
Double 2
เขาไป2อีก สาขาเพิ่มไหมเพิ่มไป85โอ้โห ดีจริงๆ
7
เขามาข้างหลังเราสวยเลยนะอย่างนี้นะ เรา อยากทอย4ถอยหลังจัง โอ้โห ออก2เป็นโรคอะไรเนี่ย
เสี่ยงดวง
ยึดพื้นที่ อุ้ย อย่างน้อยได้ยึดพื้นที่อยู่
เมืองที่ต้องการเลย
ขอตรงนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
2ถอยหลัง
Double
ทอย2ออก4ไม่รู้เป็นอะไร
พื้นที่พิเศษ
เกมก็ดีทุกวันเลย แปนก็ไม่ออกสุดยอดมากเลยครับ อย่างนี้เราค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะว่าเราเสียทอยไปแล้วครั้งหนึ่ง5ถอยหลังเลยแล้วกัน
ตาฉันแล้ว 5เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยตกพื้นที่พิเศษ
ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สาบไปทีหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
12ตรงนู้น
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดไป
เปิดพิธีมอบรางวัล
รอดไหมเนี่ยเราเนี่ย เขาโดดกลับไปนู่นแน่เลยอะ เมืองเขาผุด
มาร์ค
สวย สวยอะไรแล้วเราจะไปไหนเนี่ย12ข้างหน้าแล้วกัน
Double 12
กันวีคเราหมดเลยนะ
เสี่ยงดวง
แปนลูกรักออกให้ลูกพี่หน่อย
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โอ้โหแปนโอ้โห กลัวมันออก10อะไม่กล้าถอย ว่าจะถอยหลังไป12นะครับถ้าออก10เราจบแล้วเนี่ย
12 ไม่นะ
พยายามตัดเมืองเขาก่อน
เมืองได้แล้ว
เฮ้ยแปนเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ80 5ที่จริงทอย7เก็บไอเทมก่อนก็ดีนะเราเนี่ย
5 ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
สวย
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
เล่น play safe ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
play safe ดีกว่า play safe ดีกว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
Play safe ดีกว่า สวยกับดักสปริงไว้นี่
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีสร้างแลนด์มาร์ค
ดูดเขาทีหนึ่ง กับดักสปริงไว้เนี่ยแหละดูดเขาทีหนึ่งสวย ไป จ่ายมา
สุดยอด
เชิญมา ไม่มานะครับเพราะเขามีป้องกันของหมวกอยู่หนึ่งครั้ง
Double
จังหวะนี้เขาจะฆ่าผมแล้วเขา
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน
ผมไม่มีกันวีคแล้วนะครับ ชิบหายได้แล้วจังหวะนี้เนี่ยอย่าผุดอย่าผุดสวย
ตกพื้นที่พิเศษ
ชิบหายแล้วเขาได้แล้วคู่หนึ่ง โอ้โห ผุดแน่นอนรอบเนี้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ผุด85สวยอยู่ อ่ะ วัดกันเลย ใครจะอยู่ใครจะไปแต่ drop เราออกไม่ค่อยดีเลยว่าไหม
2
drop 55ไม่ค่อยเห็นเลย บัตรเชิญก็ไม่ค่อยออกเลยไม่รู้เป็นไรผุดแน่นอนรอบเนี้ย ไม่ผุดหรอเพิ่มไปเท่าไหร่เนี่ย เพิ่มไป100% อุ้ย สงสารน้องแบมจังเลยอ้าวถอยหลังมาทำไมครับโอ้ยจะสาบเราก่อน จ่ายค่าบันทามาครับถ้างั้นอะ จ่ายค่าผ่านทางมาเร็ว
ตาฉันแล้ว
เอออย่างนั้นแหละ เขาไม่มีการซื้อต่อใช่ไหมร่างนี้ไม่มีการซื้อต่อ ผมก็นึกว่ามันมีอ่ะ12สวยดูดไปก่อนเลยทีหนึ่ง
12เสี่ยงดวง
drop ออกไหมเนี่ย ปึ๊บแต่บัตรเชิญเราออกนะ เอาไว้เนี่ยแหละ
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดเข้าไปทีหนึ่ง
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้ยเชิญออกด้วยสวยเลย คราวนี้ป้องกันเขาเหลือครั้งหนึ่งใช่ไหม ผมจะเล่น combo ตรงไหนเดีย ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวทอย2ง่ายๆนะสาบ
โปรดเลือกพื้นที่
เขาเป็นหุ่นหรือยังเขาเป็นหุ่นแล้วเขาน่าจะตายเลยนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ไถไป ลาก่อนแบมบีหนา
สุดยอด
ออกไม่ค่อยดีเลย skill เขาเรามีสิทธิ์ตายอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ขุดไอเมืองขุดไป 100% เลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว ไอ้บัตรเชิญ drop นะก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรที่โดดเด่นมากนะเพราะว่า ไอ้ drop เนี่ยในยุคนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างยากแล้วเพราะว่า เขาใส่เนรเทศกันมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ในการจะใช้การโจมตี drop เนี่ย มันต้องโดดใช่ปะล่ะ เขาเนี่ยโดด มันก็ต้องโดนเนรเทศนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วในทุกวันนี้นะทุกวันนี้เขาเน้นทอยผ่านแล้วเพราะว่าเขาเกลียดเนรเทศเพราะฉะนั้นนะครับบัตรเชิญ drop ของดีอยู่แต่ว่า ในยุคนี้ มันต้องอันนี้ครับ บัตรเชิญหุ่นไร้กาฟองสบู่ อันนี้ดูจะแบบ โจมตีเยอะกว่าแล้วก็ โอกาสฆ่าเขาได้มากกว่าเพราะว่าเรามีการโอกาสการทอย3ครั้งใช่ไหมอย่างซัมเมอร์ทอย3ครั้ง โอกาสสาบโอกาสโจมตีก็3ครั้งนะครับแต่ถ้าเราใส่บัตรเชิญ drop มาเนี่ย เราจะโดดได้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่งั้นเราโดนเนรเทศหรือถ้าเราใช้ dimension ไปแล้วเนี่ยเราก็จะ drop ไม่ได้เห็นปะนอกจากจะสาบเขาเป็นหุ่นไล่กาหรือหุ่นกระบอกแล้วค่อยโดดนะครับ ก็เป็นจี้ที่มีข้อจำกัดสูงนะผมก็ยังเชียร์บัตรเชิญหุ่นไล่กาฟองสบู่อยู่ครับเป็นบัตรเชิญที่สายล้มต้องมีนะดีที่สุดแล้วน่าจะดีที่สุดในบัตรเชิญแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็แนะนำให้ทำนะวันนี้มารีวิวบัตรเชิญ drop แต่แนะนำให้ทำอันนี้ <laughs> ก็อันนี้มันดีจริงอันนี้ดีจริงส่วนบัตรเชิญ drop แบบ มันดีไหมถ้าเอาไปเล่นพวกด่านพวกเนี้ย มันดีอยู่นะครับ ด่านอะไรพวกเนี้ยนะด่านลูกเต๋าก่อสร้างด่านอะไรมันก็จะโดดได้อิสระนะก็ค่อนข้างโจมตีได้เยอะอยู่โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ใครทำบ้านนะครับฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย